สวัสดีครับ มื้อนี้ช่างใหญ่เด้อครับ มาช่างใหญ่บ่ถืกเลขครับ นั่งเศร้าเมื่อยแอแหล่เลย
ช่างใหญ่ตาย ตาย ช่างใหญ่ตายบ่ยัง ช่างใหญ่
บันไดครับ ฝีมือช่างใหญ่เพิ่นเฮ็ด โอ้ แบบดีเลยครับ ช่างใหญ่อีกผู้หนึ่งก็ลุบเลขครับมื้อนี้ 500
500
เออ
เมียนส่วนจะหักแล้วเมียน
ครับ อันนี้คือบันไดที่ต่อออกมา เป็นเถิบบันไดขึ้นประมาณห้าขั้นนะครับ บันไดห้าขั้น ค่าแต่เฮ็ดบันไดเพิ่นว่า 3 ชั่วโมงแล้วเพิ่นว่า แต่แม่นตีแล้วแต่บ่ายโมงแล้วนะครับ นี่เหลือปูบ่ทันแล้ว ช่างใหญ่ โอ้ กระทัดรัดสวยงามครับ ติดต่องานได้ เดี๋ยวสิหาทีมงานนี่แหละครับ ไป
ทีมงานรูปเลข
ทีมงานรูปเลขครับ
ก็ซื้อเลขบ่ถืก บ่ต้องอันนี้ดอก บ่ต้องให้เงินดอก ขายแต่เลขเอาได้ดอก น้ำหมดพอน้ำเด้อ
เบิด